สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ แล้ววันนี้เรามาถึงบูธของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ในงาน Motor Expo ซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญวันนี้อยู่กับคุณอัดบุญยประสิทธิ์ครับ ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายสื่อสารองค์กรของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับคุณอัดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับทุกปีเจอกับพี่อยู่ตลอด
ครับ
นะครับ แล้วก็ปีนี้เอาอย่างแรกก่อนเลย ความเป็น Mercedes-Benz ใน Luxury ตั้งแต่การออกแบบของบูธหรืออย่างมันกำลังสื่อสารอะไรออกมาครับ อืม
เรากำลังสื่อสารว่า
อืม
แบรนด์เราเนี่ยเป็นแบรนด์ luxury
อืม
ทีเนี้ยเราก็มานั่งคุยกับผู้บริหาร ผู้บริหารบอกว่าเฮ้ยอยากได้อยากได้ภาพลักษณ์ที่มันเป็น luxury จริงๆ เราก็บอกภาพลักษณ์ที่เป็น
อ่าฮะ
luxury จริงๆ ก็กั้นคอกเลยไหมครับนาย คือใครจะเข้าจะดูเอ้ยมา
อืม
นายก็บอกว่า อืม มันก็ยังอยากได้
อืม
ให้มัน welcome ด้วยถามบอกนายครับ
ใช่อืมครับ
เอาทั้ง Exclusive ด้วย แล้วเอาทั้ง Inclusive ด้วยเนี่ย
อ่าฮะ อืม
จะทำยังไง ก็เลยเป็นไอเดียว่า
อ่า
เฮ้ย ถ้างั้นเราลองทำลองจัดเรียงรถใหม่
ครับอืม
คือเราเราไม่ได้ไปว่าแบรนด์อื่นเขาเพียงแต่ว่าทุกครั้งเนี่ย
อ่าฮะ
เวลาเราจัดเรียงรถกันเนี่ย เราก็แอบมองว่า
อืม
ตกลงแล้วมันไม่ต่างจากเต็นท์รถเลยเปล่าว่าอะไรเงี้ยหรือเรามีวิธีนำเสนออะไรยังไงดีอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะนั้นก็คือรถในกลุ่มที่เป็นเป็น
อ่าฮะ อืม
segment ที่ทุกคนอยากจะดูจับต้องง่ายๆเนี่ย จะเป็น compact car หรือเป็น
อืม ครับ
จี แอล ซี เนี่ยเราก็เลยจัดวางไว้ในรอบนอก
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วขณะที่รถที่เป็นรถไฮไลท์อย่าง
อ่า
อี คิว เนี่ยเราก็เลยกระเถิบเข้ามาข้างใน
ครับ
เพราะเราเชื่อว่า
อืม
เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมีความเป็นส่วนตัวนิดนึง
อืม
ไม่ใช่แบบ ทุกทีเนี่ยเราจะมีเวทีไฮไลท์ที่ยกขึ้นมา
ใช่ต้องยก step อืม
ใช่ไหมแล้วพอเอารถไฮไลท์ไปวางไว้นี่คือคนจะเดินเข้ามาฉันอยากจะจอง
อืม
อี คิว เนี่ย
ผมครับ
มันจะมีคน cap ไปแล้วบอกว่าเอ้ยเสี่ยสมชายหรือท่านนั้นท่านนี้มาหรือเปล่าเนี่ย
อ่า อ๋ออ่าฮะ ใช่
เราก็พยายามที่จะทำให้มันดู
อืม
มีความ Exclusive ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับเพราะว่าอันนี้เป็นจุดแตกต่างที่วันนี้ใครเข้ามาก็จะรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับเพราะว่าเราจัดลักษณะของรถให้แต่ละประเภทของคนที่ชอบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
งั้นพอเราเข้ามาข้างในนี่คือความ luxury เกิดขึ้นแล้ว
ครับ
เราเห็นอยู่สามรุ่นเด่นๆที่วันนี้คุณอาจจะบอกกับเราว่า Mercedes-Benz กำลังจะบอกอะไรกับสามรุ่นนี้นะครับนะ
คือถ้า สาม รุ่นนี้เนี่ยเราเริ่มต้นที่ทางนี้ก่อนเป็นอี
อี คิว เอส
คิว เอส
ครับอืม
นะครับ หลายคนบอกว่าคือไฮไลท์แต่จริงๆ แล้วมันคือเรียกว่าดัดจริตใช้คำว่าเป็นความภูมิใจ
อ่า
เพราะนี่คือรถยนต์
อืม
ไม่ใช่รถยนต์ด้วย เป็นรถไฟฟ้า
อ่าฮะ
รุ่นแรกใน Luxury Segment ที่ผลิตประกอบในประเทศประเทศไทยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ถูกประกอบในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ
อืม อืมอืม อ๋อครับ
อันนี้คือเป็นความภูมิใจของ Mercedes-Benz ประเทศไทย
ครับ
Mercedes-Benz Manufacturing แล้วก็ทางโรงงานธนบุรีประกอบรถยนต์
อ๋อ
ที่ สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่เยอรมันยอมให้ประกอบ
อืมฮึ อืม อ่า
อี คิว เอส
ครับ
นอก
อ่า
เยอรมนี
เพราะผมจำได้ว่าครั้งนั้นเราเคยเห็น
ครับ
อี คิว เอส ที่มาจากเมืองนอก
ครับ
แต่นี่คือ อี คิว เอส ในประเทศไทยอย่างที่คุณอาจพูดถึงนะครับวันนี้ที่นำมาโชว์ตรงนี้เพื่อต้องการอยากจะบอกว่าด้วยคุณภาพด้วยมาตรฐานและราคาคือสิ่งที่จับต้องได้
ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเทียบกันก็คือตอนที่เราเอาเป็นเป็นรถประกอบนอกเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็น
อ่า
option ที่ที่ล็อกไว้ว่า เอ้ย เป็นมอเตอร์หลังหนึ่งมอเตอร์นะครับ
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ออปชันต่างๆ แบบนี้นะ
อือฮึ
พอเอาเข้ามาเนี่ยราคาที่เราทำตลาดตอนนั้นคือแปดล้านหก
ครับ
หลายคนเนี่ยก็จะต้องนินทาแหละว่า Mercedes-Benz น่ะ
อืม
เอามาประกอบไทยแล้วก็ตัดออปชัน
ครับ
ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ขายแพง
อืม
ณวันนี้ตัว EQS ห้าร้อย เนี่ยขายอยู่ที่เจ็ดล้านเก้า
อือฮึ อ
ถามว่าถูกลงมาขนาดนี้ตัดออปชันอะไรบ้าง
ืม ครับ
ไม่ได้ตัดอะไรเลยแต่เพิ่มก็คือเป็น
อืม
สอง มอเตอร์
อ๋ออะฮะ
ที่มันรหัส ห้าร้อย เพราะว่าคราวนี้มันเป็น สอง มอเตอร์พอเป็น
ครับ
สอง มอเตอร์เนี่ยแปลว่า performance มันสูงขึ้น
อะฮะ
อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจากที่รุ่นเดิมเนี่ยหกวินาทีกว่า
อืม ครับ
ลงมาเหลือ สี่จุดแปด วิ
โอ้โฮประทับใจอืม
เรียกว่าเป็นระดับ performance car
ครับ
ในขณะที่สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือว่า
อือฮึ
หลายคนมองว่า EQS
อะฮะ
มันคือ S Class
ซึ่งจริงๆ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามบอกว่า
อืม
EQS เนี่ย
อืม
มันใช้ EQS เพราะว่ามันคือรถไฟฟ้าไซส์ที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีตอนนี้ณเวลานี้นะครับ
อืม ครับอา ณเวลานี้อา
เราก็เลยเรียกเขาว่า EQS แต่จริงๆแล้วโดยโดยหลักการโดยแนวคิดเนี่ยเขาต้องการให้
อา
EQS เนี่ยเป็นรถที่คุณต้องขับเองแล้วก็ enjoy
ด้วยตัวของคุณเองอา
driving เขาคุณต้องขับด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย
ครับ
cluster ไอตัว Hyper Screen เนี่ย
อะฮะ
มันทำเพื่อเอื้อให้คนขับ
คนขับอืมอะฮะ
enjoy คนนั่งข้างไปมีจอที่แยกต่างหาก
อืม
enjoy ได้
ครับ
แต่ทีนี้พอเราเอามาทำตลาดในเมืองไทยเราเชื่อว่า
อา
มีนักธุรกิจหลายคนที่ซื้อไป
อะฮะ
อยากขับเองแต่ว่า
อืม
วันธรรมดาฉันก็ คงต้องมีคนรถแหละ
<chuckles> ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่มาในราคาเจ็ดล้านเก้าก็คือเราให้
ครับ
Rear Seat Entertainment มาด้วย
อ๋อ
ในกรณีที่คุณบอกว่า อ่ะ ในกอขับให้หน่อย
ขับให้หน่อยอืม
เราก็นั่งหลังประชุมได้แยกหูฟังอะไรได้ครบถ้วน
ครับ อ๋อนี่คือคอนเซปต์สำหรับ EQS ที่แท้จริง
ครับ
แล้วก็ทำในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
รุ่นที่สองที่ถือว่ามันเป็นความคลาสสิกของ Mercedes-Benz แล้วยังไงก็ต้องมีอยู่สำหรับคอของ Benz
ครับ
ข้างหลังผมนี่ใช่ไหมครับ
เอ่อถ้าตัวนี้เนี่ยถามว่าเป็นรถที่ถามว่าเอามารวมกันก็เพราะว่า
อืม อือฮึ อือฮึ ครับ
ในเรียกว่าเวิร์งเรียกว่าเวิร์งดูเป็นคนโบราณมาก
อา <chuckles>
เรียกว่าในโซนนี้นะครับที่เราจัดแสดงตรงนี้
อะฮะ อืม
เป็นรถในกลุ่มที่เป็นพลังงานทางเลือกก็คือพลังงานไฟฟ้าอันนี้เป็น
อา
plug-in hybrid
ครับอืม
นะครับ สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยคือเขาได้แบต generation ที่สี่แล้ว
อ๋ออือฮึ
นั่นหมายความว่าในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยเขาสามารถชาร์จด้วย
<clears throat>
ดี ซี ชาร์จได้
ดี ซี ชาร์จได้อา
ยี่สิบ นาทีเต็มแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ระยะทางก็คือ electric range ของเขาเนี่ยไปได้ถึง
อะฮะ
หนึ่งร้อย กิโล
อืม
คือเคลม ดับเบิลยู แอล ที พี ไว้ตั้งแต่ เก้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยสิบสาม
ครับอืมอืม
กิโลในเรื่องของ distance แต่ว่านักข่าวชาวไทยเนี่ยวิ่งจากกมสามสิบไปโรงแรมที่พัทยา
อะฮะ อา
เขาทำได้ว่าเป็น electric range เขาทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล
ร้อยยี่สิบโลอ๋อ
เพราะฉะนั้น ข้อดีของมันก็คือ
อะฮะ อืม
นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าถ้าคุณทำงานในกรุงเทพ
ครับ เออ
เพราะไม่มีใครที่บ้านมันจะไกลไปกว่านั้นถูกไหมครับพี่บัญชาก็
<chuckles> ใช่ ถูก
ก็คือขับรถไป
อืม
ที่ออฟฟิศไม่มีที่ชาร์จขับรถกลับก็กลับมาชาร์จที่บ้านได้นะครับ
ครับอืม
สิ่งที่เราใส่มาให้เต็มเลยก็คือ
ตรงนี้
ตัว Digital Light ซึ่งเป็น
อะฮะ
ไฟหน้าแบบเดียวกับ EQS เลย
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้ไม่คุยกันแล้วว่าเป็น จอ แอล อี ดี เป็นไอ้ตัวเม็ด แอล อี ดีอ่ะกี่
เม็ดแอล อี ดีอืมอืม
กี่เม็ด สมัยก่อนใน Multi Beam แอล อี ดี เนี่ยเรามี แปดสิบสี่ หลอด แอล อี ดี
ครับ
ในหนึ่งข้าง
อะฮะ
ณวันนี้เรารับเรานับเป็น หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซลต่อหนึ่งข้าง
โอ้โฮครับ
คือสองล้านหกแสนพิกเซลในการที่จะ
อา
project ไฟหน้าออกไป
ส่องออกไป อืม
ซึ่งได้ระยะ
อืม
ซึ่งเราเคลมได้ว่าไกลที่สุดในตลาดที่มีตอนนี้คือ
อือฮึ
หกร้อยห้าสิบ เมตร
โอ้โฮ สว่าง ชัด เห็น เคลียร์ทุกอย่างเลยอืม
เคลียร์แล้วก็มันสามารถดับได้เป็นจุดๆ
อืม
ก็คือความฉลาดของมันก็คือ
อา
มันสามารถถ้ารถสวนมาก็เปิดไฟสูงไว้เลย แล้วเขาจะเว้าตรงรถตรงนั้น
อ๋อ
มีมอเตอร์ไซค์เขาก็จะเว้าให้คนเดินสวน
อือฮึ
ป้ายจราจรที่มันจะสะท้อนเข้าตาเราเนี่ยเขาก็จะหรี่
อะฮะ กลับเข้ามา โอ้โฮ ครับ
ครับ
นี่คือความพิเศษของรุ่นนี้ที่ใส่เข้ามาให้
ครับผม
ด้วยราคาที่วางไว้เท่าไรครับ?
สามล้านสามแสนห้าหมื่น
อืม
เราต้องเลิกสักทีกับ
<chuckles>
เก้าเก้า
เก้าเก้า ไม่เอาแล้ว
ถ้าเราบอกว่าเราเป็น Luxury Brand
อืม อืม อะฮะ
เราก็ก็น่าจะเป็นราคากลมๆแหละ เพราะลูกค้าก็ไม่น่าจะชื่นใจกับการที่
ครับ อืม
ทอนพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทอนพันหนึ่ง นะครับ และแน่นอนถ้าใครมาที่นี่เนี่ยนะครับ ทางขวาสุดตรงนู้นเนี่ย เราก็จะเห็นว่านั่นก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เบนซ์ไม่อยากจะทิ้งสำหรับคนที่เป็นคอเบนซ์เลย
จริงๆแล้วจริงๆแล้วอันเนี้ยแปลก
อืม อืม
แปลกก็คือเจ้า เอส แอล เนี่ย
ครับ
เป็นครั้งแรกที่ถูกผลิตโดย Mercedes-AMG ไม่ใช่ Mercedes-Benz
อะฮะ
จุดเริ่มต้นเนี่ยมันผลิตโดย Mercedes-Benz ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ทำมาเพื่อเป็นรถแข่ง
อือฮึ
เปลี่ยนผ่านมาหลายรุ่นแล้วจนกลายเป็นรถป๋าไปซะอย่างนั้น
อืม <chuckles> ครับ
ณวันนี้กลับมา
อืม อืม
สร้างตำนานอีกครั้งโดยเอ
อืม
เอ็ม จีนะครับ
ครับอืม
โดยที่รุ่นที่เรานำมาเนี่ยเป็น สี่สิบสาม
อา
ถามว่ารหัส สี่สิบสาม เนี่ย ณ วันนี้กลับไปใช้ philosophy เดิมคือ one man one engine แปลว่าคนหนึ่งคนประกอบเครื่องตัวนี้ให้พี่บัญชาเลย
คือ อ๋อ ครับ อืม
เป็นคนเดียวทำตั้งแต่ต้นจนจบ
คนเดียว จนจบ อืม
ก็เป็น philosophy ของ เอ เอ็ม จี ก็คือกลับมาใช้ใน
อะฮะ
เอส แอล สี่สิบสาม
อ๋อ ครับ และด้วยสีที่พิเศษสะดุดตาอย่างนั้นด้วย
ครับ
นะครับ ทั้งหมดนี่คือ สาม รุ่นที่เราจะพบได้ในบูธของ Mercedes-Benz
Mercedes-Benz ครับ
Motor Expo ปีนี้
ครับผม
แน่นอนครับว่าคนที่ชอบหลงไหลนะครับ หรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่กำลังจะสัมผัสกับการใช้ Mercedes-Benz เนี่ยนะครับ เราจะพูดถึงอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดตรงนั้นเลย
ก็ตอนนี้เขาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่ารถยนต์ที่จะต้องแอบบอกกันก็คือ
อา
เราเนี่ยบริษัทเนี่ยเรามีผู้บริหารจากที่เลือกจาก regional มาเลย แล้วเราก็โฟกัสไปที่ Luxury
ครับ อืม
พอโฟกัสไปที่ Luxury เนี่ยมันหมายความว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องสร้างประสบการณ์ที่ Luxury จริงๆในเรื่องของการขายการบริการการดูแลลูกค้า
อืม ครับ อืม
การติดต่อเขาผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยมันต้อง seamless แล้วเป็นนั่นจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้น
อะฮะ
ผมว่านะวันนี้เรามานั่งคุยกันว่า
อา
ตกลงแล้วเนี่ย แบรนด์ไหน
อืม
ที่หรือ range ไหนที่เหมาะกับตัวของคุณ
ครับ อืม
แล้วคุณดูให้ให้พอดีแล้วเราก็จะแยกกันชัดเจนเลยว่า
อืม อือฮึ
เรามี Mercedes-Benz ประเทศไทย
อืม
ที่นำเสนอในเรื่องของรถยนต์แล้วก็บริการให้คุณ
อะฮะ
เรามี Mercedes-Benz Mobility
อืม
ประเทศไทย
ครับ
ที่จะนำเสนอในข้อเสนอพิเศษทางด้านการเงินให้คุณ
ครับ
เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองดูว่าถ้า
อือฮึ อะฮะ
คิดว่าโมเดลไหนที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณคิดว่า
อืม อือฮึ
ข้อเสนอแบบไหนที่ถูกกับ
อืม
กับวิธีวิถีการใช้ชีวิตของคุณก็
อือฮึ
ลองติดต่อน้องๆเซลล์ทุกคนได้
อืม นี่คือเป็น tailor made ถูกไหมฮะดีไซน์เฉพาะเจาะจงกับความต้องการนะครับ
ให้เลย ครับ
แน่นอนเราต้องพูดถึงเรื่องของแคมเปญถูกไหมครับ แคมเปญอะไรที่ Mercedes-Benz ว่าปีนี้คือการสร้างสมดุลระหว่างสไตล์การใช้รถและความเป็นเจ้าของของ Mercedes-Benz
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเราดัดจริตเป็น Luxury เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยพูดเรื่องแคมเปญ
อืม ครับ
ก็เลยคุยกันแบบบ้านๆว่า
อืม
ข้อเสนอเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี
ครับ อ่า
choice ให้เลือกเยอะแยะ
อืม
หลายคนเนี่ยอาจจะไม่คุ้นกับการที่เอ๊ะจะเช่าใช้ได้ไหมของ Mercedes-Benz ก็มีนะครับหรือมีลักษณะของการที่จะจะ
เออ ครับ
invest เป็นเป็น down payment แล้วก็มี
ครับ
installation แล้วก็มี balloon ก็มีนะครับก็มี
อืมอ่า
option ให้เลือกหลายอย่างมากเพียงแต่ที่ต้องกระซิบก็คือ
อืม
ซื้อนะครับปีหน้าขึ้นราคาแล้วนะครับ
อ่า นี่ก็แอบได้ยินมา
ครับ
ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับราคาขึ้นถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับ แล้วมีผลตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
หนึ่งมกราเลยครับ
เพราะฉะนั้นที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นราคาณปัจจุบัน
ครับ
และจะเป็นสุดท้ายแล้วสำหรับปีนี้
ครับ กรุณาเช็คกับผู้จำหน่ายของเราที่มีอยู่นะครับว่ารถชั้น
อ่าฮะ อืม
สเปคสองพันยี่สิบสอง
อ่า
ตอนนี้ราคานี้นะ
อ่าฮะ
ยี่สิบสามขึ้นนะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้น
ครับ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับนี่คือนี่คือโปรโมชั่นครับ
แล้วก็ เป็นโปรโมชั่นแล้วนะฮะ
เรามาบอกแล้วว่าผมจะขึ้นราคาครับ
อืม ครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ dealer ในตามต่างจังหวัดของ Mercedes-Benz ก็จะยังคงใช้ราคานี้อยู่จนถึงสิ้นปีนี้
ครับทุกที่ก็จะใช้ราคานี้เหมือนกันครับ
ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าพ้นไปแล้วก็ปีหน้าราคาใหม่แล้ว
ครับ
ครับ ก็ถือว่าคราวนี้การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นทั้งบูธการออกแบบและการจัดวางตัวรถที่สร้างความประทับใจทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เป็นอีกปีหนึ่งที่สำคัญของ Mercedes-Benz
ครับ
นะครับผม ขอบคุณมากครับคุณอัดครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับและนี่แหละครับก็คือการได้พูดคุยกับคุณอัดนะครับใน Mercedes-Benz ของงาน Motor Expo มากันเร็วๆนะครับ กระซิบดังๆไปแล้วนะครับว่าราคาปัจจุบันจะอยู่แค่ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นเอง ปีหน้าขึ้นราคานะครับ แต่แน่นอนครับมาพร้อมกับความเป็นไลฟ์สไตล์และคุณภาพของ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ BTimes ครับ